หมงจ้า channel สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ทางเราจะขอพาท่านผู้ชมทำความรู้จักกับหนึ่งในสี่สัตว์ปีศาจในตำนานจีน ซึ่งถูกเหล่าเทพเจ้าเนรเทศลงจากสวรรค์ และก็ยังเป็นปรปักษ์กับสัตว์เทพทั้งสี่ของจีน อันได้แก่หงส์ไฟ มังกร เสือขาว และเต่าดำอีกด้วยนะครับ เอาละครับเรามาฟังกันเลยดีกว่า ฮุ่นตุ้น สัตว์ปีศาจแห่งความโกลาหล ตำนานที่เล่าเกี่ยวกับฮุ่นตุ้นนั้นมีอยู่อย่างมากมายหลายรูปแบบแตกต่างกันออกไป แต่เรื่องราวที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุดก็เห็นจะเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกบันทึกเอาไว้ในเฉินอี้จิง พงศาวดารเทพเจ้าและสัตว์แปลกสุดคลาสสิกของจีนที่ถูกเขียนขึ้น ในสมัยราชวงศ์ฮั่นนั่นเองครับ ซึ่งตำนานดังกล่าวก็ได้เล่าไว้ว่าฮุ่นตุ้นนั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างเหมือนสุนัขตัวใหญ่ แสนดุร้าย แต่มันไม่สามารถแยกแยะถูกผิดอะไรได้ มันมีอุ้งเท้าเหมือนกับหมีแต่ไม่มีกรงเล็บ มีตาแต่ก็มองไม่เห็น และมีหูก็ไม่ได้ยินอะไรเลย รูปร่างของมันจึงถูกพรรณนาว่าเป็นสัตว์ปีศาจที่ไม่มีใบหน้าและส่วนศีรษะนั่นเอง ฮุ่นตุ้นนั้นจะมีท้องเหมือนกันครับ แต่ไม่มีอวัยวะภายในอย่างหัวใจ ปอดหรือไต แต่มันมีลำไส้ที่ตรง ไม่คดงอเหมือนโดยทั่วไป ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกินลงท้องเข้าไปก็จะผ่านลำไส้โดยตรงนั่นเอง เรื่องเล่าเกี่ยวกับฮุ่นตุ้นอีกเวอร์ชันหนึ่งถูกบันทึกเอาไว้ในจวงจื่อตำราที่เขียนขึ้นโดยจวงโจนักปราชญ์ของลัทธิเต๋า โดยบันทึกนี้ได้กล่าวไว้ว่า ฮุ่นตุ้นมีต้นกำเนิดมาจากจักรพรรดิองค์หนึ่งทางตอนกลางของจีน จักรพรรดิองค์นี้ทรงไม่มีตา ไม่มีรูจมูก ไม่มีปาก และไม่มีรูหู ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอยู่มาได้ยังไง อยู่มาครั้งหนึ่งเมื่อจักรพรรดิแห่งทะเลใต้และจักรพรรดิแห่งทะเลเหนือได้ทรงพากันมาเยี่ยมเยือนพระราชวังของจักรพรรดิฮุ่นตุ้น จักรพรรดิฮุ่นตุ้นก็ทรงให้การต้อนรับและปรนนิบัติจักรพรรดิทั้งคู่เป็นอย่างดี จักรพรรดิทั้งสองพระองค์จึงตั้งพระทัยที่จะตอบแทนน้ำพระทัยของจักรพรรดิฮุ่นตุ้นโดยการช่วยเจาะรูให้7รู นั่นก็คือตา2ดวง จมูก2รู หู2รู และปากอีก1รู หลังจากนั้น ทั้งจักรพรรดิทะเลใต้และทะเลเหนือก็ช่วยกันเจาะรูให้จักรพรรดิฮุ่นตุ้น โดยเจาะวันละ1รู เมื่อเจาะรูได้ครบ7รูก็ปรากฏว่าจักรพรรดิฮุ่นตุ้นได้ทรงสิ้นพระชนม์ลง แล้วก็กลับชาติมาเกิดเป็นฮุ่นตุ้นสัตว์ร้ายแทน ส่วนอีกตำนานหนึ่งก็กล่าวไว้ว่าฮุ่นตุ้นนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีปีกสีแดงเหมือนนก ร่างกายมีลักษณะเป็นก้อนขนาดมหึมา สูง 6 ฟุต มี 4 ปีก แต่ไม่มีใบหน้า ตามตำนานเล่าไว้ว่าฮุ่นตุ้นนั้นได้อาศัยอยู่ที่ภูเขาเทียนซาน ชอบการร้องเพลงและการเต้นรำเป็นอันมาก แต่ด้วยความที่ฮุ่นตุ้นนั้นไม่สามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้มีปัญญา ฮุ่นตุ้นก็จะก่อให้เกิดความขัดแย้งโกลาหลขึ้น และก็จะปฏิบัติตามคำแนะนำของคนชั่วแทน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเรื่องราวของฮุ่นตุ้น สัตว์ปีศาจในตำนานจีน ในคลิปหน้าทางช่องจะนำเอาเรื่องราวของตัวอะไรมาเล่าให้ฟังอีก ก็คอยติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม